ครับสวัสดีครับผมวันนี้พบกันในไข่เนยกันอีกเช่นเคยนะผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงดันนอนอาเวกกันนะผมดันนอนอาเวก ดันนอนอาเวกนะครับผมเป็นภาษาแป๊บหนึ่ง นี่ผมจะวนทำไมวะเนี่ยดันนอนอาเวกคือด้านนี้นะครับผมด้านนี้ ครับผม โอเคนะครับผม ผมชอบเรียกผิดนะชอบเรียกงูอเวก <laughs> งูอเวกจะเป็นอีกดันหนึ่งเนาะดันงูอเวกคือดันนี้ โอเคนะครับผม ดันหนอนอเวก Panic Cave นะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับไปดูกันว่า
มันจะซื้อได้ที่ตัว NPC 2 ตัวด้วยกัน คือตัวที่อยู่ในเมือง Buddy Ice นะครับผม จะราคา 500,000 เนาะแล้วก็ อยู่ใน Premium Shop เราก็มีนะ แต่ว่ามันจะแพงหน่อยครับผม <laughs> อันนี้คือ 3 ล้านนะครับผม ทีนี้เราก็ไปใช้จากที่ไหนก็ได้เนาะเอาจริงแล้วคือซื้อจากที่นี่ได้เลย 500,000 เนาะวันนี้ผมจะทดลองลงทั้งหมด 20 รอบนะครับผม 20 รอบว่าจะได้ของดีประมาณไหนบ้างนะครับผมรอบละประมาณเฉลี่ยประมาณ 4-5 นาทีต่อรอบนะครับผม 20 รอบเนาะ ซื้อมาเลยนะครับผมบัตรดัน 1 2 3 4 5 7 8 9 5 6 17 18 อ้าวของ 19 20 โอเค 20 รอบพอดีเนาะ ทีนี้ ขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บนึงขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บนึง มันเยอะเกินไปละ <laughs> มันเยอะเกินไปแล้วไม่รู้อะไรแต่ไม่อะไรครับผมสักครู่ครับผม ขออนุญาตเคลียร์ของแป๊บนึงนะครับผม โอเคที่เหลือก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะ โอ้โหพื้นที่ไว้เขาไม่เพียงพอ โอเค เพราะว่ามันจะซ้ำๆกันเนาะส่วนใหญ่ โอเคทีนี้เรามาดูก่อนนะว่า ในช่องเก็บของผมจะไม่มีหินดีบวกเลยเนาะยังเหลือ2ชิ้นเนาะเดี๋ยวเคลียร์หมดก็ได้ จริงๆไม่ต้องนับก็ได้ <laughs> ไอ้พวกหินอวบเนี่ยไม่ต้องนับก็ได้นะครับ โอเค โอเคครับผมทั้งหมด 20 รอบนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอก trick การลงไปด้วยนะในตัวนะครับผมพยายามไปเอา buff เนาะพยายามตอนนี้คือถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์ L นะผมจะมี หน้าตัวลงดันใจเขียวเนาะเขาจะมีแจก buff อยู่นะผม ไปเอาได้เลย ทีนี้ที่ผมต้องเตรียมตัวคืออันดับแรกต้องบอกก่อนนะครับเงื่อนไขในการลงที่จะทำให้ผ่านได้ก็จำเป็นจะต้องมีมอไซค์นะผมมอไซค์ move speed 900 ขึ้นไปนะครับผม move speed 900 ขึ้นไปเนาะของผมนี่1,100ก็โอเคแล้วนี่สามารถใช้ได้ โอเคหลักๆคือมอไซค์แล้วก็ damage ประมาณหนึ่งนะครับผมประมาณหนึ่ง โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตซื้อหยวน เพื่อเตรียมพร้อม <laughs> 20 รอบเนาะอยู่20โอเคตกลง จริงๆยานี้ผมก็จะซื้อไปด้วยนะเพราะผมบางทีผมแบบ ขี้เกียจรอ <laughs> ก็รีบเคลียร์ให้เสร็จก็เลยยามันไม่แพงไงเพื่อนๆยา buff potion เนี่ยไปซื้อมากันได้นะผมนี่ยาซอสเนี่ย ยาซอสขั้น medium เนี่ยน่าใช้นะครับขวดละ 80,000 นะครับ ขวดละ 80,000 อยู่ได้5 นาทีพอดีกับเวลาดันเลยเนาะ รอบละ 80,000 เอง10 รอบก็ 800,000 ไม่เยอะไม่เยอะ นี่ไม่เยอะนะครับผมแต่ว่าถ้าขั้น high มาหน่อยก็แพงเนาะประมาณ140,000 140,000อันนี้เพิ่ม amp มาอีก3เนาะแต่ผมสำหรับผมอ่ะคือแบบ amp แค่นี้ก็พอละ อันนี้ของผมพอแล้วเนาะ ซื้อมาอันนี้ซื้อมาไว้ใช้ สัก5 5 25โอเคสัก30ก็30ขวดแล้วกันโอเคเพราะผมใช้บ่อยเนาะ ทีนี้ก็เริ่มกันเลยนะครับผมโอเค มันมี trick อยู่เนาะเดี๋ยวผมจะค่อยๆบอกไปเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่รอบแรกเลยเนาะ โอเค ก็เวลาลงดันก็กดที่ดันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดู item drop หน้าดันกันก่อนเนาะ item drop หน้าดันก็จะมี อาวุธชุดเกราะนะครับผมแล้วก็ผ้าคลุมตั้งแต่ขั้น Six จนถึง Arcadium นะครับผม drop ตั้งแต่ขั้น Six ถึง Arcadium เลยแล้วก็ accessory นี้จะเป็น drop Vampire Earring บวก9นะครับผมอันนี้ก็200กว่า M เนาะDefensive Earring บวก5นะครับผมแล้วก็ PW5 ก็ drop RW3 Blue แล้วก็เจาะแดงเจาะขาวแล้วก็ Earth Stone Earth Stone ตอนนี้ก็ล้านล้านกว่านะครับผม ขายยัด NPC ก็ได้ล้านหนึ่งเนาะ คือเราจะเสียก็เลยนะเสียบัตรดันแค่ 500,000นะครับผมเราได้ หินขาวมาก้อนเดียวเราคุ้มแล้วครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายเนาะว่าตกลงเราได้กำไรเท่าไหร่นะครับ โอเคทีนี้ต้องมอไซค์รอเลยนะ <laughs> ผมรีบโอเคไปลุยกันเลยนะผม กดที่ quest ได้เลยมันก็จะวิ่งไปให้เองนะระหว่างนี้เราก็กดยาไปเลยนะครับผม เพื่อความรวดเร็วเนาะ นี่มันจะวิ่งไม่ทันตรงที่ถ้าเกิดไม่มีมอไซค์มันจะวิ่งไม่ทันเนาะ ก็เลยต้องรีบหน่อยนะครับตรงนี้ โอเค นี่พอไปถึงแล้วเราก็ลงมอไซค์เนาะลงมอไซค์ ปุ๊บ แปลงแบต3ครับผม โอเคแปลงรอเลย ทีนี้ก็มี debuff อะไรก็ใส่ไปเลยเนาะไอ้หนอนเนี่ย โอเค โอเคมี debuff เนาะแล้วก็ผม buff หน้าแดงไปเลยนะตัวนี้นะครับ ผมจะ buff หน้าแดงทุกคนต้องสังเกตเลือดนะครับผมถ้าเกิดว่าเลือดลดไปประมาณแบบ 70% เนี่ยเดี๋ยวมันจะประกาศสีส้มๆข้างใต้นี่แบบเนี้ยเราต้องฟาท่านนะครับผม แล้วก็ buff ปีกช่วยนะครับผมเพราะว่าไอ้ท่าพุ่งชนของหนอนเนี่ยไอ้ท่าเนี่ยคือโดนทีเดียวตายนะครับโดนทีเดียวตายนี่แล้วก็ ใส่ท่า suppression ต่อนะครับผมใครมีนะท่า suppression นะครับผมทำให้มอนหยุดชะงักเนาะเดี๋ยวเราดูแบบนี้คือมอนติดเนาะ ท่า suppression คือติดแบบนี้มอนจะหยุดชะงักแป๊บหนึ่ง โอเค อันนี้คือมันได้สั่งมันได้แทงเรารอบเดียวเนาะแบบนี้คือไม่น่ากลัวเท่าไหร่แต่รอบที่2ถ้าเกิดว่ามันแทงอีกก็เราต้องหลบเนาะ เดี๋ยวถ้ามีรอบที่หลบเนาะเดี๋ยวผมจะสอนทีนึงนะครับแต่ว่าหลักๆคือ ใช้ฟาท่านในการหลบ stun แล้วก็ใช้ buff ปีกในการแบบกันหนอนฉกเนาะฉกตายคือไม่ว่ามีเลือดเท่าไหร่อ่ะตายหมดนะครับผมยกเว้น buff อมตะ buff อมตะหรือว่า buff 18หรือว่า buff ปืนที่มันเป็น fix damage นะครับผม แต่ว่า buff Force Shield อ่ะต่อให้ถึกแค่ไหนก็ตายนะครับตายหมดนะตายหมดนะ Force Shield อ่ะผมลอง buff หมดแล้ว buff ทุก buff แล้ว Force Shield มีทั้งหมด3 buff เนาะ buff เอาตัวรอดใช้ไม่ได้สัก buff เลยนะผมเพราะว่าหนอนตัวนี้น่าจะ แบบ <laughs> แบบจิกแรงมากครับผมจิกแรงมากจิกแรงมาก โอเคไปต่อนะผมไปต่อยาวๆไป โอเคเดี๋ยวผมจะลองรอบหน้าแล้วกันเนาะลองให้ดูดีกว่าเนาะว่าจิกรอบที่ถ้าเกิดมันจิกแบบหลบแบบ อีกแบบหนึ่งจะหลบยังไงเนาะโอเค เพราะว่าถ้าเกิด damage ไม่ทันอ่ะมันจะตีรอบที่2เขาเรียกนะมันจะฉกรอบที่2ได้แล้วรอบที่2อ่ะเรา buff ฟ้า cooldown ไม่ทันนะครับผม buff ฟ้า cooldown ไม่ทันทีนี้นั่นคือปัญหาเลยนี่เราจะแก้ไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอเคจริงๆตรงนี้ combo ได้เลยเนาะจริงๆแปลงร่างก็ได้ ถ้าไม่ซีเรียสก็แปลงร่างได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราได้ขึ้นมาอยู่แล้วเนาะ โอเค เกรดมันหาง่ายครับผมตอนนี้ ยาวไปครับผมทีนี้ก็ไล่ไปเรื่อยจนถึงตัวนี้เนาะแล้วจำเป็นต้องฆ่าตัวนี้ก่อนนะครับผม 83ไปเลยก็ได้โอเค83เลยแล้วฆ่ามันเลยครับผม เลือดไม่เยอะเลือดไม่เยอะแต่บอสตัวสุดท้ายจะถึกหน่อยเนาะ จะถึกหน่อย อาจจะต้องตีนานหน่อยนะผมถ้าคน damage น้อยนะ โอเคแล้วก็คุยนะครับคุยกับไอ้ตัวลงศพตัวนี้ไอ้ตัวศพตัวนี้แล้วก็ นี่ตีมันเลยครับผม buff ลดกอก่อนนะครับผมโอเค ยาวไปครับผม นี่จริงๆดันหนอนแค่แบบ 4-5 นาทีก็จบแล้วนะเพื่อนๆมันเร็วมากมันเร็วมากนะครับดันนี้มันเร็วมาก เมื่อกี้ผมได้หินมาอย่างดูดิ รอบนี้ยังไม่ได้หินเนาะได้หินก้อนนึงแล้วอันนี้คือแบบกำไรแล้วนะหินก้อนละ700,000ค่าดันแค่500,000เองนะ รอบนี้กำไรให้แล้ว200,000นะครับเดี๋ยวรอตัวสุดท้ายมัน drop อะไรเนาะ ถ้า drop หินมาก็กำไร1,500,000 1,200,000 drop หิน Earth Stone มา Earth Stone อันนี้ตีปกติเลยเนาะ ไม่มี buff อะไรน่ากลัวตอนนี้แต่ว่ามี buff เนี่ยลด mana <laughs> เหลือแค่100กว่าแต่ลดแป๊บเดียวลดแป๊บเดียว ไม่ค่อยส่งผลกระทบอะไรเท่าไหร่ อ๋อแต่ว่าตรงนี้เราต้องกดฟาท่านเองนะ ผมลืมปิดนะครับโทษทีนะครับผมจริงๆเราต้องปิดฟาท่าน auto เนาะ ต้องปิดนะเพราะว่าเดี๋ยวเรา <laughs> จะกดไม่ทันนี่คืองานเข้าได้ Earth Stone ได้ Earth Stone มาแบบนี้คือกำไรล้านกว่านะเมื่อกี้ได้หินแดงด้วยแสดงรอบนี้กำไร1,500,000นะครับผม อันนี้คือ drop ปกติเนาะไม่ใช่ของ rare เนาะ 4.20 นาทีนะ โอเค รอบต่อไปมาลุยต่อกันเลยนะครับรอบที่2เนาะเดี๋ยวรอบนี้ผมจะหลบแบบอีกแบบหนึ่งให้ดูเนาะ ว่ามันยังไงนะครับผม โอเคไป ลุยกัน มันจะมีหลบ2แบบว่าผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นอาชีพ raider ที่มีแบบค่าอะไรนะถ้า buff แบบ buff มิด 100% อ่ะเป็นค่าอมตะ อย่างเงี้ยนะคือไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนแล้วก็ buff 18ของ GL แล้วก็น่าจะ buff 180ของปืนด้วยนะผมใครที่สามารถใช้ buff อย่างอื่นอีกเดี๋ยวรบกวนคอมเมนต์บอกเพื่อนๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้เล่นครบทุกอาชีพเนาะ อ๋อผมลืมอีกแล้วโอเคไปยาวๆไปเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมจะหลบแบบหลบชิดนู่นเนาะ เดี๋ยวเห็นเสาตรงนั้นไหมทุกคนเดี๋ยวไปหลบที่เสาตรงนั้นนะมันสามารถหลบได้ด้วย เดี๋ยวทำให้ดู เฮ้ยเดี๋ยวรอบแรกแต่ว่าผมว่ารอบแรกผมกะจะหลบแบบปีกก่อนนะทบทวนนี่ แล้วก็ปีกฟ้าเนาะรอบแรกคือแบบนี้เนาะนี่มันจะฉกเห็นไหมพอมันทุบเสร็จให้เรา stun เราก็หลบด้วยฟ้าท่านใช่ไหม แล้วทีนี้พอ stun เสร็จ มันก็จะฉกเนี่ยคือตายทีเดียวตายแน่นอนนี่ อันนี้นี่ถ้าลด HP เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามันประกาศว่าทุบพื้นอ่ะเราก็ต้องฟาท่านอีกรอบนึงนะครับเพื่อหลบ อันนี้กำแพงนะครับผมกำแพงไม่ใช่พื้น ทำลายกำแพงแล้ว นี่ ฟาท่านนี่ฟาท่านอย่าลืมนะโอเคแล้วก็หลบตรงนี้ นี่ตรงนี้นะ โอเคตรงนี้คือไม่โดน damage นะครับไม่โดน damage แล้วก็ตีต่อได้ครับผม ต้องไปให้เร็วหน่อยนะไปให้เร็วหน่อยนะถ้าไปช้านี่คือแบบงานเข้าเหมือนกันนะครับ เห็นไหมแค่นี้เองหนอนไม่มีอะไรนะครับหนอนไม่มีอะไร โอเคครับผม แต่ผมเตือนตรงนี้หน่อยนะครับ จำเป็นต้องยืนตรงนี้เลยนะ คือถ้าเกิดยืนตรงนี้ก็ตายนะ ยืนตรงนี้ก็ตาย ต้องยืนหน้าเสานะครับ ยืนหน้าเสา แต่อีกที่หนึ่งผมไม่แน่ใจว่าข้างหลุมศพตรงนี้ตายหรือเปล่า แต่ว่าเอาชัวร์ดีกว่า คือข้างๆเสาตรงเนี้ย แอบมานิดเดียวหน้าเสาตรงเนี้ยไม่ตายครับผม โอเคนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเค ไป เราก็ไปเก็บกันต่อไปนะครับผม <laughs> นี่ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ นี่ก็ลงไปเรื่อยๆนะ 20 รอบนะ จริงๆใช้เวลารอบนึงไม่นานนะ น่าลงนะ ดันเจี้ยนนี้เป็นดันที่น่าลง เราก็จะได้แต้มจาก DP ด้วยนะ ไม่ได้แต้มจากแบบมาลุ้นของ drop อย่างเดียวนะครับผม DP ด้วย DP ก็ได้ลุ้นด้วยเนาะ เพราะว่าเคลียร์ดันครั้งหนึ่งเราก็ได้ 5 DP เนาะ ตอนนี้มัน 35 แล้ว โอเค ยาวไปครับผม แปลงร่างครับผมไป ยาวๆไปยาวๆไปพี่ นี่เหลืออีกตัวนี้ก็ต้องเคลียร์เหมือนกันนะครับผม แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ ว่าจะใช้บัฟหน้าแดงตอนไหนเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะใช้กันตรงหนอนเนาะ จะได้ไม่ต้องฉกหลายรอบ ไม่ต้องมาหลบกันเนาะ <laughs> แต่ผมอ่ะจะชอบใช้ตัวนี้ด้วย แล้วแต่รอบ แล้วแต่รอบ จะชอบใช้ตรงตัวบอสตัวสุดท้ายด้วย เพราะว่ามันถึกเนาะ กว่ามันจะตายนี่แบบใช้เวลาเอาเรื่องเหมือนกัน นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวตัวนี้ตายแล้วก็เดี๋ยวคุยกับศพแล้วก็บอสก็จะเกิดแล้วนะ เดี๋ยวเราค่อยบัฟหน้าแดงนะครับ นี่บอสเกิดนะครับผม บัฟนิดนึง หน้าแดงครับผม ทีนี้หน้าแดงของชิวเนาะ ที่ผม <laughs> เคยคุยทุกคลิปเนาะ ก็ พยายามยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน ยื้อไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบกด บัฟถึกทันทีเนาะ เพราะเราก็ตัวถึกในระดับหนึ่งนะครับผม รอให้เลือดลดสักแบบ 30-40% อ่ะ ประมาณนั้น เดี๋ยวค่อยกดก็ได้ ไม่ต้องรีบเนาะ ไม่ต้องรีบ เห็นไหม เนี่ย จริงๆ ถ้าอยากยื้อก็เนี่ย ยื้อกับเนี่ย กับฮิวยังได้อีกเนี่ยไหม <laughs> คือมันถึกมาก มันถึกมาก ใช้บัฟหน้าแดงได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับผม อ๋อ ต้องกดพาท่านด้วยนะ ผมลืมไปว่าผมไม่ได้ตั้ง auto เนาะ เห็นไหม แทบจะไม่ต้องกด buff เลยเนี่ย ถ้าเกิดมอนตีแรงหน่อยก็อาจจะกด นี่กดสักหน่อยก็ได้ <laughs> เพราะยังไง มันก็เหลืออยู่แล้วอ่ะ เหลือๆครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม รอบนี้ไม่ drop นะ <laughs> ไม่ drop ไม่ drop แล้วแต่รอบแล้วแต่รอบนะครับ โอเค สรุปกันนะครับว่าเราได้อะไรจากการลงดันหนอนอเวกทั้งหมด 20 รอบบ้างนะครับผม ไม่นับรอบที่ตายนะครับผม <laughs> ล่าสุดประมาณนี้เนาะ อันนี้ที่ผมได้นะครับผม ตอนแรกผมไม่มีเลยนะ พวกหินพวกเนี้ย หินแดงหลักๆ คือเราจะไปหาหินแดง หินขาวครับผม แล้วก็ ไหนวะ Earth Stone นะครับผม Earth Stone อยู่ไหนนะ นี่ Earth Stone ได้9เม็ดนะครับผม ลง 20 รอบได้ 9 เม็ด แสดงว่าอัตราส่วนประมาณแบบ 50-50 ได้อยู่เนาะ ไม่ยากไม่ยากดอกไม่ยาก เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเราได้กี่ M เนาะ เดี๋ยวหักต้นทุนค่าดันด้วยนะครับ ค่าดันคือ 10M นะครับ ดันอันละ 500,000 ซื้อที่เมืองบัดดี้ไอนะครับผม ดัน 500,000 เนาะ ซื้อที่นี่ นี่ อันนี้ 500,000 เนาะ นี่ 500,000 โคตรถูก อย่าไปซื้อในดันในซื้อในพรีเมียมนะ มันแพงกว่านะครับ โอเค มาสรุปกันได้แล้วทีนี้ เหนื่อยเลยทีนี้ ลงโคตรเหนื่อยเลยเพื่อนเอาจริง เพราะว่าผมอ่ะ แม่งตายเยอะอ่ะเพื่อน เอาจริงๆได้กำไรเนาะไม่ได้กำไรหรือว่าได้กำไรน้อยแหละ แต่ว่าอันนี้คือแบบคิดในกรณีที่แบบไม่ตายเหมือนผมนะ หินขาวได้มา 16 ก้อนจาก 20 รอบนะ แสดงว่า drop เกือบทุกรอบ โอเคนะ แค่หินขาวเราคืนทุนแล้วครับผม นี่ได้กำไรแล้วนะ ผมหักภาษีแล้วอ่ะ ผมขายขั้นต่ำเนาะ หักภาษีแล้วผมจะเหลือ 11 ล้าน6เนาะ 11.6 เดี๋ยวขออนุญาตจดก่อนนะครับผม อย่างต่อไปนะผม อันนี้คือผมคืนทุนแล้วนะ คืนทุนค่าดันแล้ว อันต่อไปที่ผมจะได้คือ หินแดงครับ 25 ก้อนครับผม โคตรเยอะ 25 ก้อนผมจะได้ 7.4 ล้านเนาะ 7.4 ผมปัดลงแล้วกันเนาะ 7.4 ล้านนะครับผม โอเค แล้วก็ อันนี้เนาะ โอ้โห โคตรเยอะ นี่ได้เยอะนะ ถือว่าเยอะอยู่ ไอหิน Earth Stone ได้ทั้งหมด 9 ก้อนนะครับผมขายได้ 10.9 ล้าน บวกอีก 10.9 ล้านนะครับ โอเค 10.9 ล้าน สรุปแล้วผมได้กำไรทั้งหมด เดี๋ยว จากที่ขายได้นะผม จากที่ขายได้ 11.6 บวก 7.4 นะครับผม แล้วก็บวก 10.9 ครับผม ทั้งหมดผมจะได้ประมาณ 29.9 ล้าน ตีว่า 30 ล้านเนาะ 30 ล้าน หากต้นทุนดัน 10 ล้านครับ 30 ลบ 10 เหลือ 20 ล้านครับผม เมื่อกี้ลง 20 รอบได้ 20 ล้านครับผม ประมาณนั้นนะครับผม กำไรรอบละล้านเฉลี่ย นี่ผมคิดให้ดูแล้ว กำไรรอบละล้านนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผม ได้กำไรประมาณ 20 ล้านเนาะ 20 รอบ สรุปแล้วเนาะ 20 ล้านนะครับผม